ขึ้นมาเถอะ
<coughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสุผู้สุคน สามเขยพี่น้องมุงหลังคา ตู้ผู้ใดบ่ กันอันฝน กันฝนใส่ เปียกเคยหยา กันหยาเปื่อยพี่น้องเอ้ย เปิดกล้องขึ้นมามาเจออันดาราดังพี่น้อง สาวโพสี สาวโพสีแก้วคนสวย สี มายังเฮ้ย <coughs> เฮ้ย สีขึ้นมาพี่ โตมายัง
แล้วนะ มาเห็นละเช้าน่ะ ทั้งสีน่ะ
เอาทั้งสีมาพร้อมหนู
สีหน่อยข้างในน่ะ
หาเบิ่งโลด ส่งกระลุดแอว
จ่อย
หุ่นดี จากเรามายังพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งนำกัน
จ่อยจนเพียว หรือว่าเหม็นจนกุย
<laughs> พอน้องเทนครับ พอมินี่อยู่หลังคาผม ถึง
มีแต่ชื่อเป็นตามบ่อยากคบ
มีแต่ชื่อญี่ปุ่นเกาหลี กุยจนหึน เหม็นจนกุย
มีแต่ชื่อเป็นแต่จะคบชื่อแล้วบ่
อ้าว ส่งไอ้น้องไปยังไงล่ะ <coughs> มายังสี
ฮะ
มีเวียกอะไรเหรอ มาถึงที่นี่ พี่ขึ้นมาทางพี่นุ คือมาพี่เจ้านอนสิ มาขายเพียงเด้เนาะ ลูกมาใช่เลย นับก่อนได้สี่
บ่นับแล้ว
อ๋อฮะ
บ่เชื่อกันแล้วแต่เจ้าเนาะ
สองอันนี้อร่อยนี่ บ่ตื่มบ่แถม
เอา
เมื่อวานเขาตื่มเป็นซาว
สร้างสร้างแล้ว
อุ้ย เพิ่นแล้วจะเห็นอันนั้นอันนั้น เพิ่นจะเห็นอันนั้นอันนั้น
เว้นโลด ไปกิน ไปกินอะไร
บ่ครบพ่อ
เพิ่นมาขายแมงขนูนให้ป้าเทนสิเอาเมือไทยพี่น้องเอ้ย
หน้ามึงอะ รัวหน้าบ่เฮาไปหา
บ่แล้ว
แม่กระซ้อนนะบ่
แล้วมองไปหาห้อยเดือนะบ่
บ่สิ ขุดเอาติเฮ้ยนี่
ขุดเอาแล้ว
ป้า ได้ 800 มันบ่รับไว้แล้วบ่
โทษสิคุณแม่นะ 800
อ้าว ผู้เดียวเขาได้ 500 แม่ได้ 300
คือมันกระดอกกระเดียดจังซี่
ว่าก่อนเทื่อไหน
มื้อนี่ได้
เทื่อละเก้า เทื่อละ 10 12
ซ้อนนะ ว่าโพดหลาย
อ้าว บ่ได้ว่าโพดแล้ว
มันจังได้เลย
เนาะ
นี่มันขี้โมกที่แม่มึงหลาย
อ้าว ไว้
ใต้หนาวมึง
ว่าแล้วว่าขี้โมอีก
อีแม่
ว่าแล้วว่า
ทางนู้น ซีไปคุดแม่งกันนู่นได้500มื้อนี้นะ
ว่าแล้วว่าขี้โม
บ่สิ
มือเดียวนี่
มาจากโมง
ว่ามาหงบ่าย
มือ
สีแต่หนาวมึง
ฮะ
มือเดียวนี่มาหาร้อยนะ เออได้500นะ
วันเดียวเลย 500 ตัว
แม่
แม่ได้300โพซีได้500
8 5 40ได้400พวกนี้นะ
เบาหน่อยสี
เงิน400พวก
เบาได้เบาเดี๋ยวดับ
ไปกินเบียร์ไหมเฮ้ย
เพิ่นขายโตเท่าไรเฮ้ย
อุ้ยกินเดียวว่าแล้วว่าแล้วว่าว่าแล้วว่ากิน
<coughs> บ่สิ ขายแนวไร
ว่าแต่สิบ
เดี๋ยวสีพันนะ
100 โตโต 80 บาทพี่น้องเอ้ย
ได้ยินบ่ เปิดมือนะเด้อซะบ่เห็นกินซะ
มึงเต้นเด็กๆจะไปตายใส่บ้านี่ วันมาแล้วนี่อีกแหละ
ไปหันไปดี
เออ
ไปแล้วรอบเดิมไปกินข้าวแก่นะ
อีแม่ มันนุ่ยซีแป้นหาแมงขนุนละ800ตู้เอ้ย500ตู้ผู้เดียวมัน
500โตผู้เดียวอีแม่
มันก็คุณใส่สีก็ได้ดอกใส่สี
เที่ยวหน้านั่นแหละ
หูสองหูสามบ่
หมู่15ก็มี
หมู่สิบ
หมูที่ป่าก็มี
บาที
มันก็สิแม่นกูมันมันจะได้หลายแม่
ตรงนั้นแล้วทางไทยนะเขาเป็นชาวสันชีพได้หูหนึ่ง
โดย
ลายเลยได้บ้าน
อันนี้500นะ
ของมันลายด้วยมันบ่มีกกใหม่อยู่
อันนี้ลุง เขา
200
เนาะ
สั่ง
มันก็ลงไปอยู่หูเนาะ
เออสั่ง
เออสิแม่น
เขาสั่งอยู่สุรินทร์แม่
ของมันลายเกินนะลุงเนาะ
เออ
สีไปบอกแล้วซามาเดี๋ยวนี้ดอนได้เดี๋ยวนี้มึงไปเฮ็ดเวียกบ่แล
ไว้ตอนหน้าเลยวะ
ดอนนั่นแถวหมองหาห้อยนั่นแหละคนไทยหน้า
เจ้ายังติดของมึงอยู่จ้ะ
เละองดอนใหญ่ดิ
พี่น้องกับพังนู้นมันบอกว่า15ตู้ต่อหูหนึ่ง
บาที่สองหู
ว่าแล้วปลาหนึ่ง
ถ้ามีผู้บ่าว
สองหู
เขาไปนะมุ
ไปน้ำแห่งไร
สามสิบ
นมาเลยแหละ
ก็หัน
ฮะ
โอ้
แห่งอะไรก็หันให้ผู้บ่าวไปดู
กูว่าเขาบอกว่ามันสิไปซับเขาอยู่ในป่าสี
เออ มันสิ
ไป
บ่ได้ซ้ำ
ได้อีจังมันแต่
กกใหม่ไปนะ
สิไปย่องแต่กับผู้บ่าวแล้วมันสิได้อีจัง
ตอนเขาไปมันก็เกิด
เออ
แห่งแม่ก็รู้มันสบายจะลีตาเดา
ลุงเนาะ ทำไมมันแบบนี้นะทำไมเขาไปเกิดสิได้คือกัน
เอ อ
เมื่อไรจะโมงของแม่จะมานะ
มื้อนั้น
จักร้อยโตหนูอันนี้
สอง
ที่มันวางใหม่แล้ว
200 พี่น้องอ้า
ตีสอง
160
บ่เออพอดีสิประมาณบ่าย
เขาเจ้าสั่งอยู่สุรินทร์เขาเจ้าว่าเอา100ตู้
ก็คือเอาซองใช่
มันก็เจ้า ปกติห้องไฟแดงก็ซื้อเฮาแล้วว่ากูขอก้อนเฮาว่า คือบ่อยู่ข้างล่าง
200 โตพี่น้องอันนี้นะ
ก็เลยเสียสไลด์เฮาแม่
เออ อ่า
มึงสิเมื่อหรือว่ามื้ออื่นน่ะมันว่าซะเด็ก มึงบ่ร้อง
อ่าอ่า
จะเมือไหมอ่ะ
แม่ขนมกูอีกบ่มันว่า
ลูกสายบอก หรือว่าจะเมือนี่หลายวันแล้ว
เป็นตาสะอ่อน
เนาะ
ตั้งแต่วันที่ 10จนถึงที่
งามแท้ๆเนาะ
โอ้ยสวย
14
เขาว่าได้ 500 ไปบ่ไปยังบ่เอามาเบิดหานะ
รวยอยู่
แม่เขาไปซื้อมันแล้วมาต้นละบาท
บ่อันนี้ได้เพิ่นขายให้ตัวเท่าไหร่
มันก็เก่งอะไรเนาะ
100
ได้500พู้
สองตัวนี้180
106 200นี่160
โอ้ยอยากพอแล้วมันจะโคตรม่วนเลย
เออ
ว่าจะไปใส่กันบ่
แล้วอันหูละโตก็มีบ่สิหรือบ่มี
หูละโตหูละสองหูละสามหูละสี่หูละ 10ปลายกัน
เออ หากสูงสุดนั่นได้แต่หู15หูสะโดย
ข้าวเมื่อด้วยลาบป้าก่อนแม่
ลาบกะลาผักแล้วบ่
ไปยังแม่ ปะตองมาใส่
เออ
ปลาตองแบบข้าวขูดเอาล่ะบ่จักเนาะแล้วก็ตำอย่างเดียว
ปะตองบ่แซ่บอันนี้เฮาสิว่าสิมาเฮ็ดมัน แล้วแต่แม่สิละ
มัน
สิเฮ็ดแนวใดนะเฮ้ย
แล้วแต่เราแหละ
อืม
ว่าให้ลาบให้ลาบจ้ะ ต้มน้ำเลย
บ่เลี้ยว ห้องลูกว่ามันมากินเหล้าห้องว่าจะเห็ดมันเอาใจ
เออ โอ้เนี่ยเนอะไปอัดไว้เด้อบินได้เนี่ยบินแล้วมากิน
เออนั่นนะคะมามันกินแล้ว
เออมันก็บินชั่วชั่วไปได้
พอดีแหละเฮ้ยเยื่องเอามันบินกับแถวนี้
เออ
ยังขายต่ออีก
ยังเอาก็ได้
อืม
ถ้าซ่ามันก็นอนหน่อยอยู่
ฮะ
แม่กระนุ่นน้อยก็มีบ่ กูคามมันได้
อืม
ปัจจุบันเขาบ่มีนะลุงเนาะ
โหอะไรเนาะ
บ่เหลวเขาบ่มีจังหวะ
อีหยังก็บ่มี
ได้ 800โต
ไปเบิด
เออ
ว่าซั่น
เล่นเลย
บางที
ฮะ
เจ้าอย่าเอาร้ายเลยนะปีนาเจ้าไปกินนะฮะ
โอ้ยมันแห้งอะไรประหัน
ไม่มีใครเองนะ
น้ำขยองเพิ่นมา
มัน
บ่ได้ขายแล้วเนาะ
ว่ามาจะหาเงินไปเลยอีกเด้
บ่แม่ อืม
คนแห้งไปทางอุ่นท้องแห้งไปทาง
นี่พันเบิดเลย
ปีหน้าบ่ได้ขายอีกเด้อ
น้องเขียน
โอ้
น้ำขยองเพิ่นมามัน
ขายก็ได้ละ
ปีหน้าเขาว่าสองโตต่อบาท
ไหลอยู่
เออ
บ่สิไปคุดจักเทื่อละปีนี้
ไว้ห้องก็ไปเมื่อนี้แหละ
อืม
เออฮะก็เลย
รับนะเนาะเมืองเห็ดนี่เนาะ
ยายเปได้บ่ได้ไปบ่
ไปนั่นเลย300ละไปสุด
เออ
แม่ได้300ลูกได้500
เอาเลยเอาเลย
ไม่ใช่ไหม
มาแต่บ้าน
ป้าโต ลงแต่หลังคาเลยทั้งนั้น
โพนคูน
เมื่อน่ะเมื่อน่ะบ้านเคียนน่ะบ่าย เข้าไปแต่เสียนุ่งเตาไปแส่เลย
มือน้องเขียนอันใด
เออ
ปาด
ไปกินจนกันเบิ้ลหลายแล้วมันก็เลย
อ่า
อยู่หันอยู่นี่มันก็เลย
มึง
ค่ะ
แผ่วไปเลย
โอ้ยสิมึงไปฝากเพื่อนไผ
เรื่องท่านประไซนั่นแหละ
โอ้เพื่อนประใส
เบิดเดียวมันก็ไล่ล่างเป็นแก๊สก็มีหัว
อ่า
เพื่อสิขามามันก็เลยได้ที่
เออมันก็เลยได้ที่มันก็เจ็บตัวแจ๋มาแจ๋มา
เออ บินน่ะเด้อไปคืดไว้อันยังคืดไว้
ไปไปสองคนไปแต่ไปสี่เข้ามาสองจกไปสอง
ระบาดมันเห็นผู้บ่าวเก่ามึงแล้วก็
กูว่า
เบย
บัตินะ
ไปเต้นวงดนตรีบ่
วงดนตรีแสงเดือนหั่นเด้
อืม
โอ้ยมันนอนอยู่หันนะ ขางงานเท่านะ
อันผู้ว่าบัติอันใด
เออ
แหน่แต่
งานพี่น้อง
เออ
งานบางตัวจะไป
ผู้บ่าวตัวน่ะเฮ้ย
เออ
มันมากูมือกูมือ
อืม
อ่า
มาใหม่ผู้สาวว่าจักนะ
แล้วนะ
<laughs> โอ้ยอีเหนาเอ้ย
เออสงสัยมาใหม่อีกนะ
ผู้บ่าวเก่าบ่
ผู้บ่าวเก่า
ผู้บ่าวเก่ามาใหม่
บุญอาจารย์นั่นน่ะไปมันก็ตะเตาะกันต่อื
อืม อ ม
บ่ซีนเดี๋ยวนี้ผู้บ่าวนั่นก็น้องอีเดือนใช่บ่
แหน่โต
ในบ้านดู
บ่ธรรมดา
เขาจะพูดแล้ว
ก็ฮู้นั่นแหละ
<laughs> อีซี่
เออ
บ่ธรรมดาอีกเนาะหมอก็ได้
มาดู มาดูอายค่ะ
อ่า
เขาซื้ออันไหนกินดอก
บ่
แม่อ้าย
<laughs> หาตัวกินเบียร์ก็บ่สิสิ
เขาซื้อให้กินก็เลยเอาแล้วนะก็ได้กินนะนะ
ประเทศ
อืม
อืม
ใช้แดดห้องเขามันก็
เสี่ยวป่านั่นแหละ เสี่ยวป่าแล้วนะ
อืม
เออ
ไป มาดูนะ
บ่าวกี้นะบ่
กี้
เออ
เออ
บอกอายเนาะ
เออ
ไอ้ห่ากินเลย
กับผู้บ่าวแหละ
บ่สิ
มึงจะไปหากินคือได้ลูก
น้องสิกินอ้าย
อ่า
ผัวอีเอื้อกับแม่ผัวอีแม่ได้หั่นน่ะ
นี่บ่ นี่บ่อีลอย
อย่างแล้วฮะ
มึงไปติดของแปลงเด้อแปลงนะหัน
เออ
เออของแปลงก็ยังไม่
<laughs> มันจะติดใจจะได้ว่ามีเบ็ดได้ป่ะแม่
เออของแปลกมันบ่ได้คือของธรรมดาได้
อ้าว วัวเจ้าบ่แล้วนะ
ไปกินพัวแม่บ้านนี้ สี
มาแหละ
เอาไปมากินพัวแม่กับพัวอื้ออันพัวน้องนะบ้านนี้
จนหูว่าเขากินแป้งมาซะ
เออ
ว่าบ่ฮู้ได้แต่ละเอื้อยก็เลยติดกันนะ
เออ
ถามมันด้วยค่ะ อีไง
อีเอ้ยเอ้ย อีซีสิเอาอะไร บ่าวกี้อันน่าดูนั่นอีซีสิเอาแล้ว
เออ หนูกินก่อนแล้วมันก็ว่าแล้วนะ โอ้
บ่หลายร้อยแล้ว
รู้ได้ก็ซีนลงกันนี่นะ
หืม ยังไงบ่ละ
บ่หลายร้อยแล้วนะ
สิโลกแต่ละมัน
ผู้บ่าวนะ
มึงหลอกกินเขาในเบอร์ละร้อยแหละ
อืม
เอาบ่เป็นหรอกเอาหรอกเอื้อย
ลืมแม่เขาเรียกมันเบอร์ละร้อยแล้วซะ
อ่า เออ
เงินมันก็หลอกกับมันย่างนะไอ้แม่ผู้บ่าวนะ
เออนั่นแหละจ้ะ เงินสั่นได้ก็บ่ยั่ง
เรียกมาลุ่มทางประมาณ
อายุกันสั่นได้เถื่อสั่นบ่ได้ที่เนาะ
รูปตัวทั้งรอง
ลูกบางใหญ่ทั้งเคยทั้งหลอก
ถ้าใช้ผู้สาวแน่
เราเป็นคนยุ่มยุ่มยุ่มยิ้มเนาะบ่าวนะ
เมื่อกี้
อืมคนยุ่มยุ่มยุ่มยิ้มเนาะเรา อืม เป้าไม้มึงสิบ่ซีอะนะ
กินไปกินได้กินได้จะไปจะมากินไอ้บ่อมันก็เลยกัน
อืม
มันก็มาจ่ายน้องซีก่อน
ไอ้บ่นะ ว่าตามตรงว่าลายๆแล้วไอ้บ่
อ่าเตอ บ่ธรรมดาอีก
ธรรมดาได้กินเรียบได้ไหมหลอกเซ็ตสีไปแล้ว
มือบุญกับบุญได้เลย เพิ่งดอก
บ่สาวอันนั้นน่ะเราผู้ไปบุญนำกันน่ะเราบ่มีผัวบ่
หึเราปลาหัวแล้ว
ปาแล้ว ปาเรื่องเลย
มันในเดือนกว่า
เจอ
อื
เดี๋ยวพอ2 เดือนละ
ม
ไปเที่ยวก็ได้
เราอยู่ไสบัดนี้ผัวเรา
ไปเจอของใหญ่ไปเที่ยว
มันน้ำมัน
อืม
มัดนะก็ไม่เราเองถึงหัวจะได้ที่เอาหายไม่มีบอก
บ่นะ
กรุณานะครับบอกมัดแต่ยังออกให้เราเบ้าคือเป็นมัดอันแล้วเนี่ย
บ่
มีคนในหน้าซอยกับห้าผัวบอก
เออแนวมันเลยน่าก็น่าเห็นลายถุงแท้
ตะกี้อยู่ใต้ ตะกี้อยู่ใต้นี่จะเปล่าบอก
อืมเจ๊สาวซีบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องผู้บ่าวญาติกันจะเซล
ว่าใกล้ดำหน้าเลย เจอไปเจอไปก็มัน เออตี้อะ
คนมีเสน่ห์
คนมีเสน่ห์ โอ้ยโตแล้วมีเสน่ห์เพิ่นก็มีเสน่ห์อยู่แล้ว
รวมแล้วมี
ฮะ
นะคะ
เสน่ห์
เรื่องผัวหนูก็หลายผัวอยู่
เออตี้อะ คนละบ้านเด้ผู้เมียอันอาเจกนะ
อ้าวสิเตี้ยบ่เฮ้ย
เมีย เออเมีย
บ่อะไร
เออ
เราสิเตี้ยบ่
อืม
ตอนมา40ตอนเยอะ
นี่
เต้
ระดับนี้
เท่าไรเฮ้ยตัวค่ะแม่งนั่นน่ะตัวน่ะ
แนวสิบ่ม
ฮะ
ตัวเท่าไร
ี
ฮะ
กำลังคิดนะ
เอา20 บาทก่อน
<laughs> สาบานเอาของมาเลย
ไม่ได้ยางหลุดมันสิแตก
เออดีๆเอดีๆจะสิบ่ได้เมื่อ
เอา20 บาทเด้ ก็190เด้
กูจะมาให้เขาในภูเขาอยากเขาสั่ง มึงหมดรถมึงกูเคย
บ่
มึงเลิกมึงมาได้กินคอลลาเจนมึงกูปีหนักอันนี้
โอ้ย
กูเสียมันล่างหนึ่งคอลลาเจน
ทำบ่กินแล้ว
เอ้ยแต่หาเสียผัวเลย
ทำบ่กินแล้วเป็นยังเฮาก็
มึงจะพูดทางไหน
เป็นยังเฮาต้องบ่กินนะ ตายที่ฝาพระตายทิศเนี่ย
ฮะ
ไปทำจะตาย
เพราะก็แข็งป่าก็ตายมันกินยังกูบ่ได้
มึงหมดเจ็บไปบ่หกปาก
เออ
เออเจ็บเบิดอะไรเรื่องเนี่ยเป็นทิศหนึ่งจังเศร้า
ปากตาย
กิน กินยังกูได้เพชรแบบนี้นะ ตายไปแถมเพชรเลย เวลา ผู้บ่าวมาถามเลย กินยังคือเพชรแท้โอ้ยกินตับมะม่วง
เฮ้ <laughs>
แต่จริงไว้กิน
นะ
โอ้ว่ะ เบิดสวยน้ำเมื่อย
พอถามมาเมื่อได้กินเบียร์บ่บ่ไม่ได้กิน นั่งเบิ่งซื่อยังเจ้าก็มาบ่ได้เจ้าคือไปอยู่เฮือนสาวเจ้าโอ้ยเขายืดกุญแจไว้ แต่จริง
แต่จริงมือมาได้
บ่ได้
โอ้ย
เฮ้ยตัวบ่ เว้ยโต
มีไผซัวซ้ำแหละ
เออ
เบิดซัวกันอยู่นี่แหละ
ไอ้ตัว เออก็บ่ตัวอยู่นี่แล้ว
บ่มีความดีจักอย่าง
มื้ออื่นไปขุดอีกบ่นี่เฮ้ย
ไปมือ
คุดทางไหน
นะ
อืม
ไปคุด
ว่าสิไปสู่สอนกุ้งปีนี้นะฮอดบ่ได้ไปเลย
ไปคุดเด้สมวน
เดี๋ยวครับข้างล่างมากบ่
บ่ทันหมอดอก
บ่ทันดอก
ร้อยแล้วนี่ร้อยหันไปโซล่ามัดข้างล่าง
หมอเฮ็ดเรียบ
เรียบ
เอ๊ะ
แล้วผู้บ่าวไอ้บ่าวตกก็ยังเรียบเลย
โอ๊ยจะไปสอนซ่อนซ่า อยากกินบ่อยากก็แล้ว
โอ้ยกินอะไร